อุ้ยหลังนี่ดึง ดึงก็ดึง จับลงแบบนี้ พี่น้อง อยู่บ่ โอ้ยอยู่พี่น้องอุ้ย ปาติโท ปาดว่าแต่บ่อยู่ หลังนี่จริงๆโอ้โห โอ้ มึงหลังนี่พี่น้องหลังนี่เอ้า โอ้ โอ้ หลังนี้มีอาการ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ดึงมือยังแห้งเลย โอ้ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง สวัสดีครับพี่น้องพาไปลงเบ็ดครับผมเนี่ยเขียดโม่เนี่ย มานี่บ่ได้มาโดนแล้วครับ ฝนกระแหลมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาใส่ไปเลย บ่ได้มาโดนแล้วไม้นี่ครับพี่น้องจักสิมีปลาบ่ ฝนกระแหลมาแล้วพุ่น เบ็ด19หลังครับผม ไปพี่น้องลุยน้ำกัน
เลิกแล้ววะ
เบ็ดโอ้บ่ ฝนแหลมาแล้วพี่น้อง ใส่เลยอย่าฟังเสียง เดี๋ยวมาพ้อกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันตอนยามครับผม เดี๋ยวบ่าวปูใส่มันแล้วก่อนใส่ไปพุ่นละ มาพ้อกันตอนยามว่าจะเป็นยังไงแต่ฝนบ่ตก มีลุ้นแน่นอนครับผมผมอยากให้ฝนตกมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ไปก่อนครับพี่น้องเบ็ดยังไหลอยู่ ใส่ไปนี่ละ19หลังอยู่นี่ละ โซนนี้มันจะมีปลาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราลุ้นกันตอนยามครับผม สวัสดีครับพี่น้อง หลังจาก เสียบเบ็ดไว้นะครับเหยื่อ เขียดเนาะพี่น้องเหยื่อเขียดเสียบไว้บังคับครับผมพามายามเบ็ดครับ ว่าจะมานบ่ไปเลยพี่น้อง หลังแรก เหยื่อยัง โอ้น้ำขึ้นบ่วะ โอ้ เอาละครับหลังนี้หลังนี้ โอ้ ใส่ปนตัวนี้ เอาดูแล้วครับพี่น้องเอา เต็มเลยแหงมัน นี่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวปลาพี่น้องเอ้ย กำลังออมสะบักบวบเลยหลุดนี่ นี่ครับพี่น้อง เตรียมแรกครับพี่น้อง โอ้ เอา คอนี่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเลยพี่น้องมีแต่หัว เอาใส่ถุงไว้ก่อนพี่น้อง เตรียมแรก เสียบเบ็ดไว้ก่อน ไปครับ น้ำขึ้นบ่พี่น้องเขียดฟูอยู่นี่ เดี๋ยวสิมาปรับเขียดใหม่อยู่ ตัวไหนมันฟู เหยื่อยังคือเก่าโอ้ยไปตาปลากินเบ็ดจนว่า ต้องรอเบิ่งรอบดึกเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งรอบดึก รอบเช้า โอ้ย มีจิรีสิเนาะ เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย พูดเขียดเต้นจนว่า ปลาว่าท่านออกจากหนองบ่ มองนี่ผมใส่ทีแห้งนี่ นี่ หลังนี้คือจมแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนพี่น้อง ตัวไหนมันบ่สมบูรณ์ โอ้ย แย่อยู่โอ้ยหลังนี้โดนพี่น้องโดน รุ่นเดียวกันเนี่ยมั้งนี่ปลานี่ โอ้ยปลารุ่นเดียวกันพี่น้อง โอ้ย ยังว่า มันจะปลาขอหน่อย เอา นี่ โอ้ยไปออมเสบบัวพี่น้องเอ้ย มีหน่อยคิดตามหน่อยแล้ววะ สั่นบกลุ่มค่าเยื่อพี่น้อง โอ้ยหน่อยก็หน่อยครับโพด เอา ออมใส่บวบไว้อุพี่น้องอุ เอาไว้มงหมอใส่บวบ อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง แต้มสองครับผม เดี๋ยวผมเสียบเหยื่อไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มาพยายามเบ็ดครับผม โอ้น้ำคือเปลี่ยนสีเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปล่อยน้ำเสียมาแล้วโอ้ยเสียยังอยู่ น้ำออกสีดำๆ หลังสาม หลังนี่ตีครับพี่น้อง บ่มีปลาพี่น้องเอ้ยปลาหน่อยแฮง มีแต่ปลาขอหน่อย หลังนี้ก็ตี ปลาขอหน่อยมาตีไปอยู่โอ้หลังนี้มีอาการครับพี่น้องโอ้ หลังนี้มีอาการ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ดึงมือยังแห้งเลย โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ใส่สวย โอ้ใส่สวยอยู่พี่น้อง ใส่สวยอยู่ กกตเลยกกตเลย ปั๊บโอ้โห มา สวยงามอยู่ แต้มแรกครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับผม ปลาใหญ่บ่เคยมีพี่น้อง มีแต่ปลาปีนี้ เมื่อคืนก็ได้ไปสองแต้ม ขึ้นได้ไปสองแต้ม น้อยๆครับผมเมื่อคืน นี่ครับเอาไว้ออมใส่ หมูมันตัวเมื่อคืนครับผมเอาไว้ออมใส่กัน ปลาอึดปลาอยากพี่น้องเอ้ยปีนี้ เอา หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้วบ่เหี่ยวนะครับ มีแต้มพี่น้องได้เบิ่งอยู่ เสียงปลาบ่อนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย จุบจุบจุบอยู่ปลาบ่กินเบ็ดวะ อู้บ่อนอยู่ในปลาข้างในพุ่น ไปพี่น้อง ปลามันก็ลึงน้ำเนี่ย เอา หลังนี้คือจะขาวออกลากอยู่บัดนี้ หลังนี้ก็โดนพี่น้องโดนปลาคือตายวะ ปลาคือตาย โอ้ย ปลาตายครับพี่น้อง เอ๊ะมันน่าเชื่อว่ามันสิตาย นี่ แต้มสองครับพี่น้องแต้มสอง ปลาก็ยังตายวะ นี่ครับผม ไว้ไปตากแดดพี่น้อง ปลาอึดปลาอยากครับสองแต้มแล้วมีแต่รุ่นนี้แหละปลาปีนี้ มีแต่ปลาปีนี้ครับปลาใหม่ ปลาเกี่ยว หลังนี้ก็จังใด โอ้ปลาคอหน่อยมันเล่นเขียด ปลาคอหน่อยมันหลายพี่น้องเล่นเขียด อย่างนี้ อย่างนี้จริงๆโอ้โห โอ้มึงหลังนี่พี่น้องหลังนี่เอ้า โอ้ โอ้ มาหลุดโอ้มาหลุดกัน มาหลุดกันพี่น้องเอ้า โอ้หนักตึงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ใส่ กำลังพ่อ ต้มแล้วพี่น้อง ใส่ดีขึ้นมาหน่อยนึง โอ้ นั่นใส่นี่แหละพี่น้องใส่กำลังงาม ใส่กำลังออมครับผม ใส่กำลังออมเลย ปลาปีนี้ครับผม แล้วมีแต่ปลาปีนี้แหละ เอาเตรียมสามพี่น้อง นี่ครับผม เตรียมสามเตรียมสามแล้ว ปลาอืดปลาอยากพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาปีนี้แหละนี่ เบ็ด19หลังเอาได้3ตัวแล้วมีแต่ปลาใส่เดียวกัน ปลาปีนี้พี่น้อง มีแต่ปลาปีนี้แหละ ไปลุยกันต่อครับผม ปลาขอหน่อยไหล นี่ปลาขอหน่อยเล่นเบ็ด หลังนี่หลุดบ่วะ หลังนี่หลุดพี่น้องนี่ ปลาขอหน่อยเล่นเบ็ด อู้หลังนี่ดึง ดึงก็ดึง จับลงแบบนี้ พี่น้อง อยู่บ่ อู้อยู่พี่น้องอุ้ย ปาติโท ปาดว่าแต่บ่อยู่ พี่น้องเอ้ย หมกใหญ่เลยวะตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ แม่บัดนี้ บ่ผิดหวังเลยครับผม บ่ผิดหวังแล้ว เบิ่งติล่ะพี่น้อง เหยื่อเขียดครับผมเหยื่อเขียดทำงานแล้ว ปลามันออกจากบ่อ เอาแต้มที่4พี่น้อง นี่ครับผม ตัวนี้งามกว่าหมู่เลย ได้ต้มนะครับผมได้ต้มได้อ้อมแล้ว ได้กินแล้วครับผมได้กินได้อยากแล้ว ได้สมีก็ถือว่าหมานอยู่ได้ครับพี่น้อง นะ นี่ครับผม แต้ม4เมื่อคืนได้ไป2แต้มแต้มน้อยๆครับผม หลังนี้ที่พี่ตากินอยู่หน่อย หลังนี้ก็พี่ตากิน ใกล้สิเบิดแล้วครับผม นี่หลังนี้เขียดดินอยู่ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายตีด้วยครับพี่น้อง ตีหลังนี้ตี โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปร่วมยอดกันครับผมโอ้ยปลาอยู่ปากท่อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับผม เก็บเบ็ดก่อนครับ แจ้งแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่า บ่พลาดครับผม เหยื่อเขียด เขียดอีโม เมื่อคืนได้ไป2แต้มน้อยๆครับพี่น้อง ขึ้นได้ไป2แต้มน้อยๆ รับเช้านี้ก็ได้อยู่ประมาณ4แต้ม ใส่สวยๆเลยพี่น้องเช้านี้ ใส่พอได้ต้มอยู่ดอก หนึ่ง สองตัวงามอยู่พี่น้อง ปลาปีนี้แหละไม่เป็นปลาปีที่แล้ว สามมีแต่ปลารุ่นๆนี้กันเลยปลาปีนี้ สี่ตัวครับเสานี่ถือว่าหมานอยู่ครับผม ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง สี่ตัวเสานี่ครับ แต่แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ด้วยครับผม คลิปนี้ก็ถือว่า มีแต่ให้พี่น้องในเบิ่งอยู่ ปลาอึดปลาอยากพี่น้องบ่ได้หากินง่ายๆได้ซุมื้อนี่ ผมสั่งเหยื่อทากไว้ก็ย่านถือโค้งแล้วล่ะ ปลานี่บ่ทันเห็นสวดอยู่เหยื่อทากเลยมาก็ได้ โกงกินโกงอยากแล้วคนซุมื้อก็ได้โอ้ยจักสิว่าจังได บอกไปหยังครับทำบุญทำทานไปครับผม บ่าวปูสอนอีสานขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากติดตามเด้อพี่น้องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวบ่าวปูจะพาไปลงหมายใดครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ